บุ๋มเปิดภาพสมัยเป็นนางนพมาศเมื่อ 30 ปีที่แล้ว วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง เรียกว่าเพลงนี้ถือเป็นเพลงที่คุ้นหู ซึ่งทุกปีเราจะได้ยินในเทศกาลวันลอยกระทง หรือวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเอง ซึ่งทุกปีจะมีเหล่าศิลปินดารา มาแต่งตัวสวยหล่อต้อนรับวันลอยกระทง เช่นเดียวกับคุณแม่คนสวยบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ซึ่งนอกจากงานพิธีกรและประธานองค์กรทำดีแล้ว คุณแม่บุ๋มยังเป็นถึงดีกรีนางสาวไทยปี 2543 อีกด้วย ล่าสุดเนื่องในเทศกาลวันลอยกระทง แม่บุ๋มได้โพสต์ภาพสมัยเป็นนางนพมาศปี 2534 แม้เวลาจะผ่านมา 30 ปีแล้ว แต่ความสวยของคุณแม่บุ๋มไม่มีเปลี่ยนแปลง เรียกว่าสวยอมตะก็เป็นได้ พร้อมกันนี้แม่บุ๋มยังได้โพสต์ข้อความเล่าถึงภาพดังกล่าวว่า เคยเป็นนางนพมาศมาก่อนนะลูก รูปจางๆ นางนพมาศโรงเรียนบดินทร์เดชาปี 34 รูปสีสดนางนพมาศกรุงเทพมหานครปี 34 ถ้วยพลตรีจำลองศรีเมืองผู้ว่ากทมในยุคนั้น พร้อมถามกลับว่าเกิดทันกันไหมลูก ขอขอบคุณข้อมูลจาก verynews.online.com ขอบคุณค่ะ